You have defeated. Ally has been defeated. Ally has been defeated.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะทำการมาสอนเล่น Nakroth ใน patch ปัจจุบันที่เพิ่งจะปรับ patch มาล่าสุดนี้เองเลยนะครับก็ปรับมาเมื่อเช้านี้เองนะสำหรับ patch ปัจจุบันเนี่ย Nakroth จะได้รับ buff เรื่องของ Damage Skill ที่หนึ่งนะครับช่วง late game ก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบห้า หน่วยนะแล้วก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า หน่วยครับสำหรับเลเวลแรกเนี่ย Damage ของ skill ที่หนึ่งของเดิมคือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หน่วย แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับแล้วก็ ค่า damage ที่เพิ่มต่อเลเวลของ skill เนี่ยจะขึ้นจากออของเดิมเนี่ยมันประมาณ สิบหก หน่วยถูกไหมปัจจุบันมันจะเป็น ยี่สิบ หน่วยนะครับก็เรียกได้ว่า Nakroth เนี่ยท่าหนึ่งของเขาจะแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะ อันนี้ผมก็ไปลองเล่นมานะครับก็แรงขึ้นจริงๆนะ แล้วก็คราวนี้ผมจะมาแนะนำเซตไอเทมสำหรับการเล่น Nakroth ใน patch ปัจจุบันกันนะครับ สำหรับ Nakroth ใน patch ปัจจุบันเนี่ยเซตไอเทมชิ้นแรกจะเป็น Soul Reaver ที่จะช่วยให้เราเนี่ยเร่ง damage ขึ้นจากการฆ่า creep monster ป่านะครับซึ่ง ถึงแม้ว่า Soul Reaver เนี่ยมันจะโดนเอาดูดเลือดเอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ออกไป แล้วก็โดนเอา skill ติดตัวลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ออกไปเนี่ย แต่ผมมองว่า Soul Reaver ยังเป็นไอเทมที่น่าออกอยู่ดีนะ เพราะว่ามันให้ damage เยอะนะครับ ในช่วง late game เราจะได้ damage จาก Soul Reaver ถ้าเราฟาร์มครบ สามสิบ ตัวเนี่ยเท่ากับดาบแดงหรือ Fenrir เลยนะ เอาล่ะสำหรับชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นรองเท้า Gilded Greaves รองเท้ากัน ซี ซีนั่นเอง เอ่อสำหรับชิ้นที่สองเนี่ยเราเลือกออกได้ สองชิ้นนะครับว่าจะเป็น Gilded Greaves หรือว่าเป็น War Boots ก็ได้นะถ้าหากว่าในเกมที่เราเล่นเนี่ยเราไม่เจอตัว ซี ซี เยอะ ซี ซี หนาๆเนี่ยไม่เจอตัวที่มี skill stun slow อะไรเยอะแยะเนี่ย เราก็ออกเป็น War Boot ครับแต่ถ้าหากว่าเราเจอแล้วเราคิดว่าเราหนีไม่รอดเนี่ยก็ออกเป็น Gilded Greaves ไอเทมชิ้นต่อมาเนี่ยเป็น The Beast หรือว่าดาบดูดเลือดนั่นเองนะก็สำหรับ patch ปัจจุบันเนี่ยที่ Omni Arm มันโดนเอาดูดเลือดออกไป ผมมองว่าไม่ค่อยน่าออกเท่าไหร่นะ ผมมองว่า The Beast อะความแรงไม่ได้ต่างกับ Omni Arm มากนะครับเพราะว่า คือถ้าเกิดว่าเราออกเป็น Omni Arm เนี่ยเราจะตีแรงหลังใช้ skill แต่ถ้าเราออกเป็น The Beast เนี่ยเราจะตีแรงในจังหวะที่ใช้ skill เลย แล้วก็ดูดเลือดของเราเนี่ยจะได้เพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราจะฟาร์ม object ได้ไวขึ้น ผมได้มองว่า The Beast patch นี้เนี่ยจะคุ้มกว่า Omni Arm นะครับ เพราะว่า Omni Arm มันให้ค่าพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันให้ตีเร็วลด cooldown ด้วยนี่จริงครับ แต่ว่า ในเรื่องของความแรงในตอนที่ใช้ skill ผมก็ยังให้ The Beast มากกว่านะ เพราะมันให้พลังโจมตี หนึ่งร้อย หน่วย เอาล่ะ ต่อมาสำหรับชิ้นที่ สี่ เนี่ย ก็จะเลือกออกได้ สอง ชิ้นนะ หรือ สาม เลยนะครับ ก็คือเป็นมุรามาสะเอาไว้ใช้เจาะในเกมที่มีแท้งเยอะนะ แต่ถ้าหากว่า คุณเห็นแท้งไม่เยอะเนี่ยล้วงแต่ carry เขาก็ออกเป็น Broken Spear แต่ถ้าเกิดว่าสามารถแชร์ damage ให้เพื่อนได้แบบเรากด ulti Judgment Blade มัน Judgment Blade ถุย Judgment Blade แล้วก็รำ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 อะไรประมาณนี้ เราก็จะลดเกราะศัตรูในวงด้วยนะครับ ก็ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยตีศัตรูที่เกราะลดลงได้ง่ายขึ้นนะ เราก็จะ รี damage ออกมาได้เต็มที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถเอ่อตีครบ สี่ ครั้งนะครับ เอาล่ะสำหรับไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยเป็นดาบ critical นะก็คือเป็น ดาบ crit ที่จะช่วยเพิ่มโอกาส critical แล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับไอเทมชิ้นที่สี่เนี่ยเอ่อชิ้นที่ห้านะครับเลือกออกได้สองชิ้นนะก็จะเป็นทางด้านของดาบ critical หรือไม่ก็เป็น Frenatush ได้นะสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวผมออกเป็นทั้งสองชิ้นครับ ผมจะออกดาบ crit ไว้ชิ้นที่ห้าและ Frenatush ไว้ชิ้นที่หกนะแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยเป็นสายติ๋มที่ว่าไม่ค่อยมั่นใจในความ crit ของตัวเองเนี่ย ชิ้นที่หกแนะนำเป็น Blade of Eternity ครับเอาล่ะหลังจากที่เราดูเซตไอเทมกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูทางด้านของเซต rune และเซตพลังแฝงกันเลยนะครับ เอาละครับก็สำหรับ rune ของ Nakroth ใน patch ปัจจุบันเนี่ยผมจะใส่เป็น Onslaught แปด แล้วก็เป็น Rage อีก สอง เพื่อเพิ่มอัตรา critical ให้เราฟาร์มไวในช่วงต้นเกมนะครับส่วน Onslaught เนี่ยก็จะใส่มาเพื่อเร่งอัตราการเจาะเกราะแล้วก็พลังโจมตีของเรานะเพราะว่า skill หนึ่งของ Nakroth จะแรงขึ้น ผมเลยมองว่าเราใส่ Onslaught มาเพื่อเร่ง damage ให้กับท่าหนึ่งก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นทางด้านของสีม่วงเนี่ยก็จะเป็น Essence Reaver เจ็ด เม็ดเพื่อเร่งอัตราการดูดเลือดของเราขึ้นเป็น สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาก็จะใส่เป็น Spirit สาม เม็ดเพื่อเร่งความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตี ก็ ในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Nakroth ใน patch ปัจจุบันเนี่ยที่มันโดน nerf ความเร็วโจมตีไปแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสนความเร็วโจมตีขนาดนั้นก็ได้นะครับผมแนะนำว่า เราใส่เป็น Essence Reaver เนี่ยเราฟาร์ม object ได้ไวขึ้นนะเราไม่จำเป็นต้องกลับไปรีบ่อบ่อยๆหรือว่าเราเข้าออก fight ได้ง่ายสะดวกนะครับเพราะว่า ตัวของเราเนี่ยมันจะไปฟาร์ม creep ได้เอาเลือดได้ไวขึ้นแล้วก็ออก fight แล้วก็เข้าไปใหม่ได้ในเวลาที่ไม่นานมากก็ จะสามารถเติม fight ปั่นป่วน fight ได้ดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราใส่เป็น Essence Reaver เจ็ด เม็ด แต่หากใครจะใส่เป็น Spirit ห้า Essence Reaver ห้า หรือ Spirit เจ็ด Essence Reaver สาม ก็ได้ครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมใส่เป็นสายนี้นะก็จะเป็น Essence Reaver เจ็ด แล้วก็เป็น Spirit สาม แล้วก็สำหรับสีเขียวเนี่ยเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับเพื่อเร่งการเจาะเกราะของเรานะเอาล่ะ ทางด้านของ rune เนี่ยก็จะหมดเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของพลังแฝงกันเลยนะครับ พลังแฝงของเจ้า Nakroth เนี่ยผิดๆนะเป็นเซตนี้นะครับก็ เราจะใช้เป็น Devil Awakening ครับอันแรกเป็น Shadow Blade เพราะว่า Nakroth เนี่ยมี skill เคลื่อนที่ครบสามครั้งอยู่แล้วนะเราก็จะได้ damage จาก Shadow Blade เต็มๆนะครับเป็นพลังแฝงที่คุ้มที่สุดของ Nakroth แล้วนะแล้วก็เป็น Deadly Claw เพื่อมาเร่ง damage ของเราอันสุดท้ายก็เป็น Devil Awakening เพื่อลดการ cooldown หลังจากเราใช้ ulti นะครับแล้วก็ เป็น Recovery ก็คือจะช่วยเราเนี่ยรีเลือดได้หรือไม่ถ้าใครใช้เป็นแข็งก็ใช้ได้นะ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Gunslinger ครับเอาล่ะก็ สำหรับเซตไอเทมเซต rune และเซตพลังแฝงก็หมดเพียงแค่นี้นะก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันในตัวเกมเนี่ยหากใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วดูถึงตรงนี้เนี่ยก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง TigersanZ กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยอ๋อแล้วก็สำหรับชื่อช่องเนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันด้วยนะครับก็สำหรับการเล่น Nakroth ใน patch ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นฮีโร่ที่ยังเก่งอยู่แต่ว่าเล่นยากขึ้นเพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าเจ้าฮีโร่ Nakroth เนี่ย ใน patch ปัจจุบันนี้มันมีความที่ว่าดูดเลือดเนี่ยโดน nerf ไปทั้ง Soul Reaper และ Omni Arm ก็ทำให้ตัวของ Nakroth เล่นได้ยากเวลาที่เราจะฟาร์ม objective ต่างๆนะครับเช่นมังกรหรือว่า Dark Slayer เนี่ยเราจะโซโล่ได้ยากขึ้นนะแต่ว่าก็ตามที่ผมบอกไปนะครับเราจะมีเซตไอเทมที่เอามาทดแทนกันได้ก็คือเป็น The Beast แล้วก็เป็น Rune Essence Reaver เจ็ด เม็ดนะ ก็นี่เป็นส่วนที่เอามาทดแทนของดูดเลือดที่เสียไปนะครับซึ่งผมลองเซตนี้แล้วเนี่ย ผมปรากฏว่ามันแรงกว่า Omni Arm ใน patch ก่อนอีกนะครับเพราะงั้นผมเลยมองว่า เราออกเซตนี้ของ Nakroth เนี่ยผมว่าน่าจะเก่งกว่าเดิมอีกนะ คือการที่เราลองออกเป็น The Beast เนี่ยผมมองว่า damage ตอนที่เราใช้ skill มันมากกว่า Omni Arm ครับแต่ว่า Omni Arm เนี่ยมันจะได้โบนัส damage หลังจากที่เราใช้ skill เสร็จแล้วตีปกตินะครับแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเราสามารถจบได้ตอนที่เราใช้ skill อยู่เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับ Nakroth ถ้าหากว่าเกมนำเนี่ยเรากดสองสไลด์เข้าไปกดหนึ่งกด ulti แล้วกดสองปาดเนี่ยยังไงเขาก็ตายนะครับเพราะงั้นผมเลยมองว่าเราจะไม่ต้องใช้ Omni Arm ขนาดนั้นก็ได้มันไม่ได้เป็นของที่จำเป็นมากนะ เอาล่ะก็สังเกตไหมครับว่าการฟาร์มของผมเนี่ยผมจะเริ่มฟาร์มจาก blue เสร็จผมก็มาตัดป่าเขาแล้วก็เป็นวิธีฟาร์มฉบับ Nakroth ครับเพราะตัวของมันเนี่ยหนีเก่งต่อให้เราไปตัดป่าเขาเราก็มีโอกาสยากที่เราจะตายนะเพราะว่า Nakroth มี skill เคลื่อนที่ค่อนข้างสูงครับทั้ง skill ที่หนึ่งมักใช้ได้สองรอบ skill ที่สองใช้ได้หนึ่งรอบและ skill ที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างไกลเลยนะครับและอีกอย่างก็คือสำหรับฮีโร่ Nakroth เนี่ย เป็นฮีโร่ที่ cooldown ค่อนข้างเร็วครับเอาง่ายคือเรามี buff ฟ้าด้วยแล้วอะ cooldown เรายิ่งเร็วเลยนะสำหรับ Nakroth เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าเราสามารถไปตัดป่าเขาตอนต้นเกมได้เลยไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะตายเอาล่ะก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับเราตัดป่าเขาแต่เราอย่าให้เขามาตัดป่าเรานะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเท่ากันแทน ฟาร์มไปก่อนครับฟาร์มไปก่อน ผมรอแท็กคลิปการแล้วเราค่อยขึ้นไป gank บนนะตอนเนี้ย แต่จริงๆผมก็มา gank ก่อนนะเพราะผมอยากฆ่าหิวสักหน่อยนะครับก็กด ulti เข้าไปครับแบบเนี้ย กด skill สองพุ่ง skill หนึ่งงัดแล้วก็ ulti ประมาณนี้ครับ สองพุ่งหนึ่งงัดแล้วก็ปาดด้วยเอฟเฟกต์จากท่าสองแล้วก็กด ulti นะครับมันก็จะสามารถปิดสกอร์ศัตรูได้แล้วถ้าหากว่าอีกฝ่ายเป็น carry โดน combo นี้เข้าไปก็ไม่รอดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาเนี่ยยังไม่ตายให้เรารีบถอยออกมาเลยนะเพราะว่าตัวของ Nakroth ค่อนข้างบางครับถ้าเขายังไม่ตายเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดนสวนและตายเองได้นะ ถ้าเกมไม่นำจริงๆผมแนะนำว่าให้ถอยครับอย่าห้าวจริงๆคือต่อให้เกมนำสักเงินนำเขาประมาณ สี่พัน ผมเคยลองนะ Nakroth มันยังไปหนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามแบบตัวอื่นเขาไม่ได้นะครับเป็น ฮีโร่ที่ค่อนข้างจะ ไก่ถ้าเกิดว่าเกมไม่นำมากจริงๆนะพูดอย่างนี้ดีกว่าไก่ถ้าเกมไม่นำจริงๆแต่ถ้าหากว่าเกมนำแล้วเนี่ยมันจะเป็นฮีโร่ที่ปั่นป่วนโคตรๆและโคตรจะกวนประสาทเลยนะครับเป็นฮีโร่ที่แบบเก่งจริงๆนะถ้าหากว่าเราเกมนำคือเราจะปั่นป่วนเขาจะแบบเขาเล่นอะไรไม่ได้เลยนะก็คือเราแยกดันเราฟาร์ม creep เขาก็เสียสมาธิอะไรประมาณนี้นะครับเอาง่ายคือเป็น ฮีโร่ที่เก่งมากๆสำหรับ Nakroth ใน patch ปัจจุบันนี้นะ ผมเลยมองว่าเป็นจะว่าไงดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf เรื่องของดูดเลือดไปเนี่ยแต่ Nakroth ก็ยังเก่งไม่เปลี่ยนเลยนะ ข้อดีของมันเนี่ยคือการแยกกันแล้วก็ความสามารถในการเอาตัวรอดที่สูงครับ มันไม่ได้เป็นที่เรื่องของดูดเลือดนะ เหตุผลที่ Nakroth มันเก่งมันมีแค่นี้จริงๆครับ ผมเลยมองว่าถึงเขาจะ nerf ดูดเลือดไปเท่าไหร่เนี่ย Nakroth ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ ยังเล่นได้ยังเก่งทุก patch ครับ แต่อาจจะไม่ได้เก่งมากเท่ากับ patch ก่อนๆแล้วบวกกับความเร็วโจมตีที่โดน nerf ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก patch ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ buff มาในเรื่องของ skill หนึ่งใน patch นี้แต่ผมมองว่ามันยังไม่ถึงขั้นทดแทนกันได้นะ แต่มันก็ทำให้เราเล่นง่ายใน patch นี้มากขึ้นครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า Nakroth เก่งขึ้นครับ เพราะว่า skill หนึ่งเขา cooldown เร็วขึ้นในทุกเลเวลเลยและทำให้ ในจังหวะสำคัญเราเอาตัวรอดได้ดีขึ้นนะ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น patch ก่อนๆที่ skill หนึ่งมันจะไม่ cooldown เร็วขนาดนี้นะ นี่คือ cooldown เร็วมากครับ เพราะว่ามันลดเวลา cooldown ลงมา หนึ่ง วิทุกเลเวลนะ เกือบจะ หนึ่ง วิทุกเลเวลครับ ในเลเวลสุดท้ายเนี่ยก็จะเร็วกว่า patch เก่าประมาณ ศูนย์จุดหก วินะ เอาละครับ ก็มาฟาร์มมังกรเล็กต่อนะเราเอามังกรใหญ่ไปแล้วมาเอามังกรเล็กด้วยนะ ผมฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้ฟาร์มไปก่อน แพนด้าเขามาแล้วก็ถอยแล้วก็มาแท็กคลิปกลางนะ ตอนนี้ mage เราไม่ว่ามาเคลียร์แล้วก็มา take ไปเลยก็ได้ แล้วผมก็รอขึ้นไป gank บนแล้วนะครับ ถ้าเราขึ้นไม่ทันแล้วก็มาช่วยเพื่อน gank กลางก็ได้นะ โอเคครับ แพนด้าเขากดแข็งแล้วก็ถอยก่อน เข้าไปฝืนก็มีแต่จะตายเปล่านะ กลับมาฟาร์มครับ ฟาร์ม blue ของตัวเองหน่อย เซฟิล่าเข้ามาแต่เขาก็ไม่กล้าหรอก ผมฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้ฟาร์ม blue ไปก่อนนะ รอมาแท็ก creep กลางพร้อม mage นะครับ แต่ว่าอย่าอย่าเคลียร์จนหมดนะ เหลือให้ mage ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเคลียร์จนหมดเนี่ย mage เขาจะไม่มี creep ให้เหลือไว้ทำเกมนะ คือ mage เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ต้องไปเติม fight ทำเกมเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะผมเลยมองว่าเราไม่ควรจะ take มาจนหมด เอาแค่ให้ได้ตังค์ก็พอครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเอามาหมดก็ได้ จังหวะเนี้ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาคาป้อมเลยนะ เพราะว่าฉีเขาบวกแล้วก็บวกด้วยนะ สไลด์เข้าไปครับ กดหนึ่งงัด แล้วก็กด ulti กดหนึ่งออกประมาณนี้นะ แต่ผมมาฟันป้อมต่อแล้วก็กดสองออกนะครับ คือสำหรับ Nakroth เนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าเป็นฮีโร่ที่ถึงแม้เราใช้ skill ไปจนหมดแล้วถ้าเรามีพลังแฝง Devil Awakening เนี่ย skill หนึ่ง skill สองมันก็จะรีกลับมาให้นะครับ เพราะว่า Nakroth เป็นฮีโร่ที่ cooldown ได้ค่อนข้างรวดเร็ว เออแล้วจังหวะนี้ผมพลาดนะ จริงๆ ถ้าเกิดผมจะหนีก็ได้แต่ผมเลือกที่ไป ฆ่าเขานะหิวไปหน่อย เอาจริงๆคือพลาดครับโดน shutdown เลยก็ หากใครที่เล่น Nakroth เนี่ยไม่ควรจะมาเล่นแบบนี้นะ เพราะว่ามัน ถ้าเราพลาดในจังหวะสำคัญเนี่ย บางครั้งเกมเราอาจจะเสียเลยก็ได้ นี่คือเกมเรานำอยู่นิดๆนะครับ เงินเรานำผมก็เลยพลาดยังไม่เป็นไรมาก แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เราเงินเท่าหรือเงินตามเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ควรจะพลาดนะ เอาละครับก็ รอดูสถานการณ์ไปก่อนตอนนี้ พอเราเกิดแล้วก็ไปฟาร์มต่อครับแต่อันนี้คือผมจะมา gank เพื่อนก่อนนะ เพราะว่าผมเห็นว่าเนี่ยบนเรามีกันสี่คนแล้วอีกฝั่งเขามีแค่สองผมเห็นว่าเราฆ่าได้นะก็เลยจะมาซ้อนเพื่อน ก็สำหรับ jungle เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ถึงเราลัดก็ไม่มีใครว่านะครับ เพราะว่าหน้าที่ของ jungle คือการฆ่าและทำ damage นะ ถึงเราลัดก็ไม่มีใครว่า เขาฆ่าให้ได้เยอะก็พอครับ แล้วก็ทำ damage ให้ทีมให้ได้ก็พอนะ อะไรเดี๋ยวจังหวะนี้ทูเลนเขาจะมาผมก็รอดักอย่างนี้นะครับ กดหนึ่งงัดงัดหนึ่งเห็นไหมครับ skill หนึ่งของนาคอสมันแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็น patch เก่าเนี่ยมันก็จะไม่แรงขนาดนี้นะครับ ในเรื่องของสเกลเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ทั้งก็ทั้ง base และสเกลเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับท่าหนึ่งนาคอส damage ค่อนข้างจะแรงขึ้นแบบชัดเจนเลยนะ เรียกได้ว่า ก่อนเนี่ยเราใช้ท่าสองหรือ ulti ในการปิด damage ตอนนี้คือถ้าท่าหนึ่งมันรีกลับมาด้วย Devil Awakening เราก็ใช้ปิด damage ได้เหมือนกันนะครับ เราไป gank เพื่อนก่อนแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ถอยนะ ไม่ทันก็มาตีป้อมครับเกมว่าคันที่ป้อมนะ เป็นป่าก็หมั่นตีป้อมบ่อยๆด้วยอ๋อแล้วก็พูดลืมพูดไปครับ พูดถึงเรื่องของมังกรเนี่ยสังเกตไหมว่าผมเอามังกรตั้งแต่แรกเลยนะแต่ตอนนี้มังกรผมก็เอาไปแล้วตัวหนึ่งสังเกตไหมครับ ก็คือมังกรเนี่ยถ้าเราเอาได้ก็พยายามเอาให้ได้เลยนะ ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ได้ เพราะว่ามังกรมันจะให้ buff เราครับ มันเป็น buff ที่ ถึงจะว่าไงดีอะ ถึงเราตีเขาไม่ตายเขาก็โดน buff มังกรกัดจนตายอยู่ดีนะครับ ผมเลยมองว่ามันค่อนข้างจะมีประโยชน์กับ jungle ทุกคนเลยนะ นะครับ ก็ไปฟาร์มกันต่อ ฟาร์ม creep กลาง มีเม็ดมาก็ถอยประมาณนี้ครับ ตัวเราสู้เซเลสเทียไม่ได้นะ เอาง่ายคือเงินนำพันหนึ่งยังสู้ไม่ได้เลยครับ นาคอส นาคอสเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะอ่อนแอครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ อ่อนแอมาก นะครับ พอทำ damage เพื่อเสร็จก็ถอยนะ อันนี้คือเขาอยู่ต่อเราก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เพราะว่าผมถอยมาแล้ว คือถ้าเราอยู่ต่อเราก็จะตายด้วยนะ ตายหนึ่งยังดีกว่าตายสองคนนะครับ แล้ว skill เราก็หมดแล้วด้วยเมื่อกี้ จังหวะไหนที่เราควรถอยก็ต้องถอยนะครับ อย่าเห็นว่าเพื่อนบวกแล้วเราต้องบวกตามเสมอนะ บางครั้งเราต้องดูจังหวะต้องอ่านเกมให้ออกครับ ถ้าเราอ่านเกมออกว่าเฮ้ยถ้าเราบวกจังหวะนี้เราจะตายจะเป็นยังไง หรือสถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง เราก็ไม่ควรจะบวกครับ เพราะว่ามันอันตรายมันเสี่ยงที่เกมเราเนี่ยจะถูกพลิกกลับ แล้วก็เกมเราจะเสียจังหวะเกมครับ เราก็จะเล่นยากขึ้นประมาณนี้นะ เอาละครับก็ดูกันต่อไป ฟาร์มมังกรครับฟาร์มมังกรตามที่ผมบอก <laughs> ตามถุยตามที่ผมบอกนะครับว่ามังกรเนี่ยจะให้ buff เราเพราะงั้นการฟาร์มมังกรก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ ฟาร์มมังกรครับฟาร์มไปเรื่อยๆ จังหวะนี้คือผมรอดักแพนด้านะแต่เขาไม่มาแล้วก็ยังไม่ไป อันนี้คือผมรอเดินตามฉีนะรอให้ฉีเขาเข้าแล้วเราก็เข้าตามนะครับ คือนาคอสเนี่ยจะเรียกว่ามันเป็นตัวเปิด fight ได้ไหมก็ได้ แต่ว่าถ้านาคอสเป็นตัวเปิด fight เนี่ยแล้วเราไม่รีบหนีออกมาเราจะตายแทนนะ สู้ให้เพื่อนเปิด fight แล้วเราเป็นคนเข้าไปทำ damage น่าจะดีกว่าครับ เนื่องจากนาคอสมันบางถึงแม้ว่า max ของ พลังชีวิตในช่วง late game จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากพลังชีวิตต่อเลเวลมันเพิ่มขึ้นเนี่ย จากการ buff ครั้งล่าสุดผมก็มองว่ามันไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่อยู่ดีนะ มันเพิ่มขึ้นแค่สองร้อยนะครับมูราดยังเพิ่มเยอะกว่าเลยนะ เพราะงั้นผมเลยมองว่าเราอะไม่ควรจะเปิด fight ทุกจังหวะเสมอไปนะ นาคอสจริงอยู่ที่ว่ามันเป็นตัวเปิด fight ได้จริงแต่ว่าเราอาจจะตายก่อนที่ทำ damage ผมเลยมองว่าให้ตัวที่หนาๆในทีมเราเช่น fighter หรือแทงเนี่ยเข้าไปเปิด fight ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยที่จะเข้า fight ตามนะ ครับเห็นไหมครับเงินเรานำมากนะ เจ็ดพันห้าร้อย ก็เราเดินเกมไวกว่าทีมเขาครับนี่จริงๆนะเงินก็เลยนำ
Enemy has been defeated.
เราดักไฮเตะตรงนี้นะครับ แต่ไฮเตะเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับว่าเขาจะรู้นะว่าเราจะอยู่ในพุ่มหรืออยู่ในไหน เพราะว่าไฮเตะเนี่ยมันจะมีวงสีแดงที่จะช่วยในการเปิด map นะครับไม่ใช่เปิด map สิมันจะบอกว่ามีศัตรูอยู่ในระยะนะ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของไฮเตะครับ แล้วก็เป็นข้อเสียสำหรับคนที่เจอไฮเตะด้วยนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะทำการ เอ่อจะว่าไงดีนะครับ ก็คือจะถูกไฮเตะรู้ตำแหน่งได้ว่าอยู่ในพุ่ม สมมติเราหลบอยู่ในพุ่มตรงนี้เราก็จะโดนไฮเตะรู้ตำแหน่งได้ เขาก็จะกดยิงดาวกระจายท่าหนึ่งมานะครับ ก็ดูไปก่อนครับตอนนี้ ผมเข้ามา gank เพื่อนแล้วนะ ไอ้จังหวะนี้รอมาหลอกโดดแล้วกดท่าหนึ่งเข้าไปงัด แล้วก็กด ulti เลยนะครับ ก็จะเป็น combo เต็มสูบของนาคอสนะ แล้วก็กดท่าหนึ่งรอบสุดท้ายออกมานะ แต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเราจะฆ่าต่อได้เพิ่มเนี่ย เราสามารถเลือกที่จะใช้ท่าหนึ่งในรอบที่สองในการเข้าไปไล่ฆ่าต่อได้ แต่จังหวะเมื่อกี้คือเลือดเขาเหลือกันเยอะครับ ผมก็เลยกดท่าหนึ่งรอบที่สองออกมาแทนนะ ก็ดูดูไปก่อนครับ ฟาร์มไปก่อนตอนนี้ ผมมาเอา dark แล้วนะ เพราะว่าเราได้ blue แล้ว แล้วก็บวกกับมีทางด้านของเจ้าเอ่อ The Beast นะทำให้เราดูดเลือดเยอะเห็นไหมครับ เลือดเด้งสามร้อย ห้าร้อยนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับว่าพอออกเป็น The Beast เนี่ย damage มันไม่ได้ขาดเลยนะ damage ของ The Beast จริงๆผมมองว่ามันพอๆกับ Omni Arm หรืออาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำถ้าใช่จังหวะที่เราใช้ skill อะ The Beast มี damage จังหวะที่เราใช้ skill แรงกว่า Omni Arm อีกนะครับ แล้วก็มันให้ดูดเลือดเราด้วยผมเลยมองว่ามันคุ้มกว่า เพียงแค่ว่า Omni Arm เนี่ยจะมี stat ที่ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ แต่ว่าสำหรับแพทปัจจุบันที่เขาเอาดูดเลือดออกไปแล้ว ผมมองว่า Omni Arm เป็น item ที่ออกไม่ค่อยคุ้มสำหรับ Assassin ฟาร์มป่าหลายๆตัวนะ ผมเลยมองว่าเราออกเป็น The Beast น่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนฟาร์ม creep ไม่ใช่ฟาร์ม creep ถุยเคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep มาตัดป่าเขาด้วยนะ ให้เขาตัดทรัพยากรเขาให้เขาไม่เกิดนะครับ จังหวะนี้คือผมเห็นทูเลนเขาเดินมาเดินแหลมมากครับก็เลยเข้าไปฆ่าเขาเลยแล้วก็หนีรอดเพราะว่าแพนด้าเขาก็ไม่กล้าเข้าหรอกครับแพนด้าเขาเห็นเงินเรานำนะก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันไอ้จังหวะเนี้ยคือถ้ามันติด cri อ่ะน่าจะฟันตายไปแล้วนะแต่มันไม่ติด cri คือแบบถ้าเกิดว่าเราใส่ rune cri สิบหกมาก็น่าจะติดนะแต่ผมใส่ cri มาแค่สามเม็ดนะมันก็ไม่ติดสามเม็ดหรือสองเม็ดนะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็รอดันป้อมตรงนี้นะแล้วก็มา gank เพื่อนด้วยก็ได้จังหวะนี้เราไป gank ก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจมาดันป้อมแทนนะครับ ก็ ทำเกมต่อครับทำเกมต่อตอนนี้เรายังตบไม่ได้ตบไม่ได้ก็หนีออกมาก่อนนะอย่าอย่าเพิ่งฝืนครับอย่าเพิ่งฝืนเมื่อกี้ผมแอบเกือบฝืนนิดนึงนะแต่ก็โชคดีที่หนีทันนะครับถ้าหนีไม่ทันเมื่อกี้ก็ตายเหมือนกันก็โดน shutdown เลยนะ เห็นไหมครับว่าพอเราออก The Beast บวกกับ rune Essence Reaver เนี่ยคือเราดูดเลือดเร็วมากตัวเราคือแบบตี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 ดูดเลือดจะจะหมดหลอดขึ้นมาเต็มหลอดในพริบตาเดียวเลยนะมันดูดเร็วครับดูดเร็วมากจริง เห็นไหมครับว่าโดนมังกรปล่อยคลื่นพลังใส่ยังไม่เป็นไรเลยนะแล้วก็ตามที่ผมบอกนะครับหมั่นตีมังกรบ่อยๆเพราะมันจะให้ buff เรานะเอาครับดาบแดงก็มาแล้วเป็น item ที่ทำให้นาครเราเนี่ยติดฟรีได้หกพันเอ้ยสี่พันเลยนะถ้าติดทีเนี่ยบอกเลยว่าติดทีนี่น่าจะ เอ่อ น่าจะกลัวกันไม่น้อยนะ ถ้าเกิดว่า damage ที่แรงที่สุดของนาครในช่วงที่ติดฟรีแล้วอ่ะคือ damage ตอนที่ออกดาบแดงกับดาบฟรีครับซึ่งมันจะได้เต็มที่ราวๆสี่พันนะแต่วันนี้คือผมพลาดครับ คือแพนด้าเขากด skill ได้ก่อนผมนะผมก็เลยเกือบตายแทน ตัดป่าเขาครับตัดป่าเขาแต่เอาจริง creep ตัวเล็กในช่วง late game ไม่ค่อยมีผลแล้วนะครับ ก็สำหรับช่วง late game สำหรับผมเนี่ยจะเป็นช่วงหลังสิบนาทีขึ้นไปผมจะนับเป็น late game แล้วนะช่วงต้นเกมก็คือช่วงหนึ่งถึงห้าถึงหกนาทีช่วงกลางเกมคือประมาณเจ็ดนาทีถึงสิบนาทีนะครับแต่ในช่วงสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีเนี่ยผมนับเป็นช่วง late game นะสำหรับผม ก็มาฟาร์ม creep ครับมาดัน creep พยายามดัน creep ให้สูงๆไว้ทุกเลนนะเพราะว่ามันจะช่วยให้อีกฝั่งเนี่ยเขาพะวงกับการที่ป้อมจะแตกก็เลยไปเคลียร์ creep ทำให้เรามีเวลาจะทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ รอดูจังหวะรอดูเชิงก่อนครับทีมตรงข้ามเขาจะทำอะไรต่อนะ จังหวะนี้เราเข้า fight ไปได้เลย รอมาหลอกโดดแล้วก็เข้าไปด้วยครับ แล้วก็ออกครับนาคอสเป็นตัวที่ต้องออกไปนะถ้าเกิดว่าเข้าสุดมันก็จะตาย เอาเป็นว่านะครับนาคอสที่เข้าสุดคือนาคอสที่เล่นไม่เป็น คนที่เล่นนาคอสแล้วเข้าสุดคือคนโง่ครับอันนี้จริงๆครับเพราะว่า นาคอสเป็นฮีโร่ที่มันเข้าสุดแต่มันตายได้แน่เอาแค่ตอนเรารำท่า Judgment Blade เนี่ยมันก็แบบ จะว่าไงดีนะครับตอนที่เรารำท่า ulti ของนาคอสอะ เราก็ตายง่ายๆแล้วนะเพราะว่าไอ้ท่า ulti ของนาคอสเนี่ยมันกันซีซีแต่มันไม่กัน damage ถ้าเราเข้าไปสุดเราเปิด Judgment Blade รำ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 อะไรแบบเนี้ยเราก็โดนเขาตีสวนมาตายได้ เออมันเปลี่ยนชื่อจากแจ็คถุยมันเปลี่ยนชื่อจาก Judgment Blade เป็นเจ้าอะไรวะ Executioner Blade นะครับจริงๆเมื่อก่อนท่า ulti ของนาคอสเคยชื่อว่า Judgment Blade นะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูสกอร์ตอนจบเกมกันดีกว่าครับเราก็ชนะเกมนี้ไปที่เรียบร้อยนะ อีกเดี๋ยวก็จะขึ้น Con นะครับในซีซั่นก่อนผมขึ้นไปที่ Con ยี่สิบห้า ดาวนะในซีซั่นนี้ช่วงต้นซีซั่นมันก็จะตึงๆหน่อยนะเกมในช่วงต้นซีซั่นสำหรับ Commander ก็จะเป็น Conqueror ราวๆสิบดาวยี่สิบดาวในช่วงซีซั่นที่แล้วนะครับ ผมก็เลยอาจจะตึงๆเล็กน้อยสำหรับเกมในวันนี้นะก็ได้เหรียญทอง Assassin ได้คะแนนอันดับที่หนึ่งนะครับชนะต่อเนื่องมาสองเกมแล้วนะ เราทำ damage ไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลยนะครับ อ่าครับก็มาดูสกอร์ตอนจบเกมกันดีกว่านะ กดไลค์ให้เพื่อนก่อนนะ อ่าก็เราเนี่ยฆ่าไปทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวตายไปสองและ assist ไป สิบสองนะครับ teamfight ไป เจ็ดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สังเกตไหมครับว่าเงินของเราเนี่ยจะนำมากเลยนะ เงินของผม หมื่นสามพัน นะ ก็นี่คือสไตล์การเล่น Nakroth นะครับ คือเราต้องเล่นป่วนๆแล้วก็พยายามแยกดันบ่อยๆนะครับ เราจะรวยนะ ก็เป็น เทคนิคการเล่น Nakroth คร่าวๆครับสำหรับการสอนเล่น Nakroth ในวันนี้เนี่ยก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็หากใครที่อยากให้ทำคลิปสอนของฮีโร่ตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะ วันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย